โอเคฮะ เรียบร้อยหมดหมดหมด เอนาตาเลียหลุดครับ มา ไปเรียนใดก่อนดีหนอ ตัวอะไรวะ มีอาใช่ไหมครับ อยู่ไหนวะ
ธรรมดามันเปิดเน็ตจ้า
อ้าว มีอาอยู่ไหนวะเนี่ย อืม
ไม่ว่ากัน
มีอาน่าจะ เอ เอฟ เค วะ เน็ตขาก เน็ตกากแน่เลย ยี่ฮือ เดี๋ยวไปจัดการเลนบนครับผม จะตายแล้วเนี่ย ทำไมเขาไม่ไฟกันวะ อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว อ้าว ฆ่าเกนเจอร์ไม่ได้ เออ ได้ได้ อุ้ย ชิบหายแล้ว ไลลาจะตายแล้วนะ โอเค ว้าย อุ้ย โอ้ย โดนเฉย ซาเวียยิงมาอย่างไกลเลยฮะ ไปดูเต่าก่อน อืม ตายละ อุ้ย อุ้ย ลบลบจุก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 โอ้โห เกือบ เกือบ <laughs> เกือบตาย เรียบร้อย ฆ่าไปห้าตัวแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย แต่ว่าทองตามหลังนี่ไงวะ มีแต่คนจนที่นี่วะ โอ้ย ชิบหาย โอ้ย จุ๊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 โอ้ เกือบ โอ้โห เกือบไปแล้ว ตายแน่เลยเนี่ย เรียบร้อยครับ ตายกันละนาว ระวังฟังโก้ครับผม เดี๋ยวมันจะดึง เอกครับเอก มียาข้างล่างครับผมใกล้จะตายแล้ว ตามไปเก็บ เรียบร้อย <laughs> ฟังโก้มันจะดึง เดี๋ยวฟังโก้มันตามมา ถอยก่อนเพื่อน ไม่มีอะไรเสียหาย โอ้ยโถ่เอ้ย ชิบหายแล้ว เออเพื่อนเราฆ่าได้ปะ โอ้ย skill cooldown ว่าผม เลือดเหลือน้อยอีก โอเคเรียบร้อย อ้าไม่นะ <laughs> เอาเฮ้ย ยังจับโตอีก มีอากับไลล่านี่ ท้องสูสีกันอยู่แต่ว่า แป๊บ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 เติมอันนี้ก่อนเติมนี่ก่อน เอา ชิบหายเอ้ย โอ้เกนเจอร์โหดเกนเจอร์โหด ตามหาเกนเจอร์ครับผมเกนเจอร์อยู่ไหนวะ โอเคเรียบร้อยเพื่อนคิวไป เกนเจอร์อยู่ข้างล่างเลยว่ะอย่างไกลอะ ป้อมกลางยังไม่แตกเลยเนี่ย มันจะเล่นยังไงวะ ตามหาเกนเจอร์ครับผมเกนเจอร์อยู่ไหนไม่รู้ โอ้มันอยู่ตรงนี้จะอยู่กันหลายตัวเลยว่ะ <laughs> เกนเจอร์มันไปแล้ว รอเก็บเกนเจอร์ครับผม ชิบหายอะไรอุ้ยแทงเอ้ย อุ้ย ตามหาเกนเจอร์ครับ มันออกันอยู่เนี่ย โอเคเรียบร้อยตายตายตาย เหลือตัวเดียวแล้วครับ ไลล่าข้างบนโดนเก็บก่อนเพื่อนแน่นอนครับ นี่เกนเจอร์อยู่นั่นอยู่นั่นแต่เดี๋ยวรอปิดชีพก่อนฮะ อ้าวทำไมไม่ถอยวะ ชิบหายเอ้ยทำอะไรวะเนี่ย โอเคฮะ เรียบร้อยหมดหมดหมด เหลือซาเวียตัวเดียวฮะ เหลือซาเวียตัวเดียวครับผม หาให้เจอ เอาซาเวียมันทิ้งเกมแล้วเรียบร้อย <laughs> ซาเวียมันโยนเกมครับเรียบร้อยแจก โอ้ใช้สมาธิโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ รอจังหวะกว่าเกนเจอร์มันจะเผลอ ฆ่าไปยี่สิบตัวเลยนะ ช่วยหกตายหกครับ โอ้ซูซี่กับอันนี้เลยซูซี่กับเกนเจอร์เลยฮะ กดไลค์ให้เลยเรียบร้อย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายฮะ